สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับ ช่างประจำร้านเรดศรีราชาชลบุรีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการถอดวิทยุของ Suzuki Swift นะครับ ตัวใหม่นะ เราต้องแกะพลาสติกชิ้นบนชิ้นนี้ครับที่ผมกำลังแซะออกอยู่เนี่ย เราต้องแกะชิ้นนี้ก่อนนะ ข้างในเขาจะเป็นกิ๊บพลาสติกนะครับ แต่ว่าตอนที่เรางัดขึ้นเนี่ย มันจะค่อนข้างเอาออกยากหน่อย แต่พอมันเริ่มหลุดแล้วเนี่ย มันก็จะหลุด ออกมาแบบนี้เลยนะ เหมือนเนี้ยข้างในเนี่ยเขาจะมีน็อตล็อกข้างบน 2 ตัวนะครับ ข้างล่างไม่มีอะไรนะ เราสามารถถอดจากข้างบนได้เลย อันนี้เป็น ตัวขาเขานะครับ ตอนที่เราใส่เข้าไปแล้วเดี๋ยวเขาจะงับจากข้างบนนะ เดี๋ยวเราไขน็อตออกเสร็จเราก็สามารถดึงตัววิทยุออกได้เลยนะ เนี่ยครับ ไขน็อต2ตัวบนออกครับ อันนี้ทำไม่ยากนะรุ่นนี้แกะง่ายนะครับ ถ้ารู้ทริคนะ เนี่ยครับไขน็อตออก ดึงครับ สามารถดึงหน้าจอออกมาได้เลยนะ มีแผ่นหรือเปล่านะครับ เช็คก่อนนะ ก่อนที่จะดึงนะ เนี่ยครับ ดึงออกมาเฉยๆก็หลุดแล้ว เห็นไหม อย่างที่บอกนะ ถ้าเรารู้วิธีนะ มันก็ง่าย กิ๊บเนี่ยค่อนข้างแข็งนะครับ ผมใช้ไขควงแทงเข้าไปตรงเขี้ยวมันนะ แล้วก็งัดออกนิดนึงนะครับ กดก่อนแล้วก็งัดนะครับ ไม่ใช่ว่างัดเลยนะ เดี๋ยวมันไงมันก็ไม่หลุดนะ งัดเลย ต้องกดลงไปนิดนึงนะครับ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็น อันเนี้ย เป็นสายอากาศนะ บีบแล้วดึงออกเลย ให้ดูเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับ Suzuki คันนี้นะ มีแอร์แบ็กที่แป้นพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ที่เสาด้วยนะ ทั้งสองเสาทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ ระวังนะครับทำอะไรระวังนิดนึงนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ